สวัสดีครับ เห็นผมคนเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Art Trick นะครับ แต่เป็น Le Art Studio นะครับ มาถามตอบนะครับ เกี่ยวกับการสอบเข้าพวกคณะสถาปัตย์คณะออกแบบนะครับ วันนี้ไอ้มิวกับไอแฮมไม่ได้มาด้วยนะครับ เพราะว่าโอ้โหเนื้อหานี่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ เพื่อนๆก็ขี้เกียจอ่านบทกัน บทมันก็ค่อนข้างยาวด้วยดังนั้นนะครับ ผมเลยมาคนเดียวไม่ต้องแปลกใจไปครับ เห็นฉากสลับฝั่งอย่างนี้ก็คือคนละ playlist แล้วนะครับ กับ EP นี้ครับแหมเข้าใกล้ช่วงสอบเข้ามาทุกทีนะครับ ตอนลงนี้น่าจะเป็นเดือนตุลานะเท่าที่ผมคาดไว้หลาย ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะออกข้อสอบรอบ portfolio กันออกมาแล้วเตรียมตัวกันไว้หรือยังครับ ดังนั้นครับกับ EP นี้การวางแผนทำ portfolio นะครับนี่เอากระแสก่อนเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วงสอบพอดีทุกคนก็น่าจะมาดูคลิปผมนะครับแต่น้อง ๆ คนไหนที่สอบปีนี้นะครับโอ้โหมาดูไม่ทันแล้วมันสอบไปแล้วเนี่ยพี่ไม่เป็นไรก็ไว้สำหรับน้องๆ ปีหน้านะครับหรือว่าปีหน้าหน้าหรือว่าปีหน้าหน้าหน้าหรือว่าปีหน้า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 ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดรูปแบบการสอบเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนก็ยังสามารถใช้การวางแผนทำ portfolio ของผมเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นยังไงก็ตามแต่นะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปของพวกเราเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์มากๆมายๆเลยนะครับก็ฝากกันช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้กับพวกเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับนี่เลยครับมาเรียนกับพวกเราที่ Le Art Studio ที่นี่เลยครับผมตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9นะครับข้างๆกับโรงเรียนเซนคาเบียนเลยใครสะดวกเอารถมาเองเนี่ยก็มีที่จอดรถนะครับหรือถ้าเกิดใครสะดวกนั่งเรือมาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาพวกเราก็มีท่าเรือนะครับของวัดราชาเนี่ยรอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับขาดอย่างเดียวเองโอ้โหขาดรถไฟฟ้าใต้ดินอีกแป๊บนึงครับอีก4 ปีนะครับจะสร้างเสร็จแล้วสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีสิรินธรนะครับลงถึงปุ๊บข้ามสะพานสังฮีมาถ้าเป็นผมพูดนะผมก็ว่าใกล้ๆแหละแต่ถ้าน้องๆมาเนี่ยก็แล้วแต่จะไปคิดนะครับยังไงมาเรียนกับพวกเราเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าพวกผมเนี่ยจะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการสอนไปตามแต่ละบุคคลเลยน้องคนนี้ไม่ถนัดนี้โอเคสอนอีกเรื่องหนึ่งน้องคนนี้ถนัดอย่างงู้นโอเคไม่สอนเรื่องนี้แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาเรียนกับเราก็นี่แหละครับดูchannel พวกเราไว้น่าจะมีมาอัปเดตทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันนั่นก็คือการวางแผนทำ portfolio นะครับเพราะว่าพวกคณะสถาปัตย์หรือว่าคณะออกแบบเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนาะเขามักจะรับรอบ portfolio ซะเยอะนะครับก็คือรอบแรกๆเลยนะครับก่อนสอบรอบ TGAT TPAT แต่ก็จะมีรอบ TGAT TPAT ด้วยเล็กน้อยปะปายกันไปแล้วแต่มหาวิทยาลัยซึ่งก็จะมาพูดในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอาวางไปเป็น step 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 ก่อนเนาะเริ่มจากช่วงไหนก่อนดีมาเริ่มกันจากช่วงระยะเวลาในการสอบกันก่อนครับโดยทั่วไปนะครับมหาวิทยาลัยจะเปิดรอบ portfolio เป็นช่วงแรกก่อนใช่ไหมเรียงมาตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4เปิดรับ portfolio รอบแรกครับมันจะอยู่ในช่วงประมาณปิดเทอมของน้องๆซะส่วนใหญ่นะครับแล้วแต่โรงเรียนไปว่าปิดเทอมช่วงไหนแต่ว่าก็จะอยู่ปลายปลายตุลาคมถึงช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนครับก็จะผลัดกันเปิดมหาลัยนู้นเปิดมหาลัยนี้เปิดมหาลัยนู้นปิดปิดปิดเปิดเปิดนะครับก็เปิดยาวไปจนถึงช่วงประมาณปิดเทอมใหญ่เนี่ยก็ยังพอมีประปรายบ้างไว้สำหรับเก็บตกน้องๆที่อาจจะสอบมหาวิทยาลัยนู้นนี้นั้นไม่ติดก่อนหน้านี้ นู่นเลยเปิดไปถึงประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนของอีกปีหนึ่งทีนี้ครับรูปแบบการสอบของพวกคณะสถาปัตย์ก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบหลักๆ นั่นก็คือรู้อยู่แล้ว Portfolio แต่ก็จะมีการสอบรูปแบบ TGAT แล้วก็ TPAT ด้วยนะครับซึ่งคณะส่วนใหญ่ที่เปิดรอบ TGAT TPAT เนี่ยจะเป็นคณะสถาปัตย์นะพวกสถาปัตย์หลัก landscape อะไรก็ตาม แต่ว่าอย่างคณะออกแบบโดยที่ไม่ได้อยู่ในคณะสถาปัตย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรอบ TGAT TPAT จะเป็นสอบตรงหรือว่าส่ง portfolio ซะส่วนใหญ่อย่างเช่นคณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรอย่างนี้นะครับก็ต้องไปดูเอาเองว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยมันเปิดรับรูปแบบไหนบ้างแล้วก็รับคนเข้ามากคนเข้าน้อยแต่ละรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพวกรอบโควต้าพิเศษใช่ไหมอาจจะเป็นโควต้าช้างเผือกอาจจะเป็นโควต้าเผือกทอดนะครับอาจจะเป็นโควต้าไฮยีน่าเผือกอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าโควต้านักกีฬาโควต้าเรียนดีโควต้าเรียนเก่งโควต้าเรียนอ่อนไอ้พวกนี้ผมก็จะไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รูปแบบการสอบหลักๆนะครับแล้วแต่มหาวิทยาลัยไหนว่าจะเปิดอันไหนบ้างบางมหาลัยก็อาจจะไม่เปิดเลยนะครับรอบโควต้าพิเศษอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันเองดูนะครับโอเคพูดมาถึงจุดนี้มันก็จะต้องมาดูที่เรื่องความชอบแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยแล้วล่ะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าคณะไหนของมหาลัยไหนอย่างที่บอกเพราะบางมหาลัยเปิดรอบ port มากกว่าบางมหาลัยเปิดรอบ TGAT TPAT มากกว่ามันจะได้วางแผนถูกไปตามแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าโอ้โหบางทีเนี่ยมันไม่สามารถส่งได้หมดทุกที่ถูกต้องไหมคนคนนึงอะครับมันจะมีเวลาไปทำทุกอย่างได้ไงนะครับมันก็ต้องเลือกสอบเอาเวลามันก็จะบีบบีบเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นบางมหาลัยเนี่ยเขาก็จะออกโจทย์เองเลยจำเป็นว่าจะต้องรอโจทย์ของกูออกก่อนนะถึงจะทำได้เป็นการคิดแบบฉับพลันรูปแบบอย่างนี้เนี่ยมันทำ portfolio เผื่อไว้ไม่ได้แล้วถ้าเกิด2มหาลัยเนี่ยโอ้โหมันออกโจทย์ลักษณะเนี้ยพร้อมกันอย่างมหาลัย A ออกมา4โจทย์สมมุติว่าเริ่มต้นออกสักต้นเดือนพฤศจิกาส่งปลายเดือนพฤศจิกาแล้วมหาลัย B เนี่ยโอ้โหดีพอๆกันเลยก็ออกมาอีกพร้อมๆกัน3โจทย์เริ่มทำการเดือนพฤศจิสมมุติส่งกลางเดือนธันวาคมอ่ะบางคนบอกโอ้โหพี่ผมเรียนมานานแล้วผมสามารถแบ่งเวลาทำได้แต่บางคนบอกเฮ้ยผมเพิ่งเรียนมาปีเดียวเองโอ้โหฝีมือผมก็ยังไม่เก่งเลยทำไม่ทันครับพี่อย่างนี้มันก็ต้องเป็นการคิดไปตามแต่ละบุคคลถูกต้องไหมอย่างถ้าเกิดอ่ะน้อง C สมมุติน้อง C ทำไม่ทันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องเลือกสักมหาลัยใดมหาลัยหนึ่งแต่ถ้าอ่ะน้องดีเรียนมานานแล้วอธิบายนิดๆหน่อยๆทำเองต่อได้เลยทำงานไวอันนี้มันก็มีแนวโน้มว่าจะทำงานทันส่ง port ได้ทันของทุกมหาลัยมันก็มีหลายปัจจัยที่ทั้งพี่ติวเนี่ยครับกับน้องติวเนี่ยควรจะต้องมาวางแผนร่วมกันบางคนจับปลาสองสามมือทำได้หมดไม่ว่ากันแต่ว่าบางคนเนี่ยมุ่งไปทางเดียวอาจจะ work กว่าทีนี้ก่อนเข้าสู่รายละเอียด portfolio หรือว่ารอบ TGAT TPAT เนี่ยมาดูกันก่อนว่าถ้าเกิดว่าไม่พูดถึงเรื่องเนื้อหาสถาปัตย์หรือว่าการออกแบบเลยพูดถึงแค่คะแนนในโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนที่เราเรียนอยู่นี่แหละเพราะว่ามันจะต้องใช้คะแนน GPX หรือว่าเกรดเฉลี่ยที่เราเรียนในโรงเรียนด้วยถูกต้องไหมหรือว่ารวมไปถึงเอ้ยผมเรียนสายวิทย์มาเข้าอะไรได้บ้างผมเรียนสายศิลป์คำนวณมาเข้าอะไรได้บ้างอย่างแรกครับไม่ว่าจะเป็นรอบ TPAT TGAT หรือว่ารอบ Portfolio ก็ตาม เราจะต้องใช้ควบคู่กับคะแนน GPX หรือว่าเกรดเฉลี่ยในโรงเรียนด้วยนะ โดยส่วนใหญ่ครับเขาจะเอาเกรดเฉลี่ยของ 5 เทอมก็คือม.4 เทอม1ม.4 เทอม2ม.5 เทอม1ม.5 เทอม2แล้วก็ม.6 เทอม1อันนี้เนี่ยแล้วแต่แต่ละคณะแล้วก็แต่ละมหาลัยเลยว่าเกณฑ์ต่ำสุดที่เขาจะรับเนี่ยเขารับเท่าไหร่ อย่างสถาปัตย์ลาดกระบังปีที่แล้วเนี่ยครับอาจจะต้องไม่ต่ำกว่า 3.0 นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นสถาปัตย์ของมหาลัยเกษตรก็จะต้องไม่ต่ำกว่า 2.75 หรือว่าอย่างของคณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะระหว่าง 2.5 กับ 2.75 อ่ะแต่ยังไงก็ตามแหละไอ้ที่เราเรียนกันอยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียนนะเว้ยไม่ใช่เล่นๆแล้วก็ถ้าเกิดเราทำเกรดเฉลี่ยเนี่ยได้มากกว่า 3.0 มันก็จะมีโอกาสเลือกมหาลัยได้มากกว่าคนที่มีเกรดเฉลี่ยลดลงมานะครับทางเลือกมันก็มากขึ้นไม่ใช่มัวแต่ไปเตะบอลเล่นบาสคุยกันหนุงกันหนิงกับแฟนนะครับทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ก็เรียนด้วยละกันอันนี้ผมไปสอนไม่ได้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ได้เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 3.0 ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเกรดเฉลี่ยเนี่ยอยู่ใน range ประมาณ 2.5 ถึง 3 มันน่าจะมีมหาลัยให้เลือกอยู่พอประมาณนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะตรงนี้ก็เป็นจุดตัดเลยว่าเราสามารถสอบเข้ามหาลัยไหนได้บ้างเพราะว่าถ้าเกิดเกรดเฉลี่ยไม่ถึงเนี่ยเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็อย่าไปคิดว่าเขาตัดเราทิ้งแล้วกันคิดว่าเราตัดเขาทิ้งอ่ะเราไม่อยากได้ของเขาแล้วกันนะจะได้สบายใจนะครับสำหรับน้องม.6 ที่โอ้ไม่ทันและทำเกรดเฉลี่ยไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับปีหน้ายังมีการซิ่วรออยู่นะครับถ้าเกิดอยากเข้ามหาลัยนั้นจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดน้องม.3 ม.4 ม.5 ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนซะนะครับผมอีกอย่างที่เป็นตัวตัดเลยนั่นก็คือสายที่เราเรียนมานะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นสายออกแบบที่ไม่รวมอยู่ในคณะสถาปัตย์เนี่ยเขาไม่จำกัดนะครับว่าจะเรียนวิทย์คณิตศิลป์คำนวณศิลป์ภาษามาสามารถเข้าได้หมดอ่ะยกตัวอย่างมหาลัยที่ผมเรียนมาคณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรนี่เขารับหมดนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นคณะสถาปัตย์อันนี้ต้องมาดูตามแต่ละมอเลยว่าเขารับสายไหนบ้างสาขาไหนเนี่ยเขารับสายไหนบ้างแต่ก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเรียนสายวิทย์คณิตมาเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบเพราะเท่าที่เคยเห็นมานะทุกมหาลัยเนี่ยรับหมดนะครับแต่น้องๆที่เรียนสายศิลป์คำนวณมาก็ไม่ต้องเสียใจเพราะสัก 75% ของคณะสถาปัตย์เนี่ยครับเขาก็ยังรับอยู่นะแต่รู้สึกว่าคณะสถาปัตย์เกษตรกับภาควิชาสถาปัตย์หลักพระนครเหนือเนี่ยอาจจะรับเป็นสายวิทย์คณิตแทนอันนี้เท่าที่ผมรู้นะหรือว่าเขาปรับเปลี่ยนแล้วปีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้อัดก่อนล่วงหน้านะครับก็ใครอยากรู้ก็ลองไปเช็คดูกันนะครับแต่ว่าสายที่ลำบากใจที่สุดเนี่ยสิสายศิลป์ภาษานะครับผมก็เรียนมาแต่ผมไม่ได้ลำบากใจหรอกเพราะว่าผมเก่งนะครับสายนี้เนี่ยอาจจะต้องเจาะ detail นิดนึงเพราะอย่างที่บอกไปบางสาขาที่มันไม่ใช่ถาปัตย์หลักแต่อยู่ในคณะถาปัตย์เนี่ยมันก็ยังเข้าได้อยู่พวกฟิล์มแอนิเมชันหรือว่าออกแบบภายในเนี่ยพวกนี้อาจจะเข้าได้นะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้การคำนวณเยอะแต่มันก็จะมีบางมหาลัยเหมือนกันครับที่คณะถาปัตย์แล้วก็เป็นสาขาสถาปัตย์หลักเลยเนี่ยเขาก็เปิดรับสายศิลป์ภาษานะก็ไปเห็นในคลิปคนอื่นมานะครับช่องอื่นมาเรียนสายศิลป์ภาษามาสอบเข้าคณะสถาปัตย์หลักได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามออะไรนะครับก็ลองไปเช็คกันดูนะครับแต่ส่วนตัวนะเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะผมคิดว่าสมมุติว่าถ้าเข้าไปได้เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความพยายามมากกว่าคนอื่นเขาแหละเพราะอย่างสายสถาปัตย์หลัก landscape เนี่ยครับมันจะต้องใช้คณิตกับฟิสิกส์เนี่ยอยู่ดี ในการเรียนสายศิลป์ภาษาที่เราเรียนมาเนี่ยมันอาจจะเรียนคณิตไม่หนักเท่ากับสายอื่นๆ อันนี้มันก็ต้องไปพยายามฝึกในมอีกอ่ะอันนี้ก็ทิ้งไว้ให้น้องม.2 ม.3 นะครับที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็เลือกสายการเรียนกันดีๆแล้วกัน เพราะว่ามันก็มีผลในการเลือกคณะเนี่ยเยอะเลยนะครับส่วนใครที่ม.4
Okay.
ม.5 ที่เลือกไปแล้วก็ตามยถากรรมนะครับพูดได้เท่านี้อ่ะมาเข้าที่เนื้อหาหลักกัน เริ่มเปิดด้วยรอบ portfolio นะครับส่วนใหญ่แล้วพวกคณะสถาปัตย์หรือว่าคณะออกแบบเนี่ยเขาจะเน้นไปที่รอบ portfolio เพราะอะไรเพราะว่าเข้าไปยังไงมันก็ต้องใช้ skill ในการวาดการถ่ายทอดความคิด ถ้าเกิดให้มานั่งสอบเป็นข้อเขียนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับที่คณะกรรมการเนี่ยได้เห็น portfolio ของเรา แล้วรอบ port เนี่ยโอ้โหมันก็ค่อนข้างมาไวซะด้วย อาจจะมาสักช่วงปลายเดือนตุลาจริงๆกลางๆเดือนตุลาเนี่ยโจทย์เริ่มออกแล้ว แล้วก็จะไปส่งปลายปลายเดือนตุลาปลายปลายเดือนพฤศจิกาถึงกลางๆธันวาคมก็ยังมีอยู่ อย่างมหาวิทยาลัยลาดกระบังกับศิลปากรก็จะเปิดรับในช่วงนี้ แล้วบางมหาวิทยาลัยก็อาจจะไปเปิดช่วงต้นเดือนมกราคม กุมภาพันธ์กันอีกสักรอบหนึ่งอย่างของพระนครเหนือ หรือว่าอย่างศิลปากรเนี่ยก็ใช่ เพราะว่าเขาเปิดรับของคณะสถาปัตย์เนี่ย2 รอบ ช่วงนี้เนี่ยครับตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนตุลาคมไปจนถึงกลางกลางมีนาคมเนี่ยโอ้โหต้องเตรียมตัวไว้ให้ดีเลย
Okay.
รับแรงกระแทกนะครับ ไม่ว่าน้องๆตึกไหนนี่มันคือสงครามนะครับ แบบมันต้องมาคิดว่าโอ้โหจะต้องทำ port มอไหนก่อนโอ้แล้วก็ต้องคั่นด้วย TCAS แล้วก็ต้องไปต่อด้วยทำ port ของที่นู่นที่นี่โอ้ TCAS อีกแล้ว เอายังไม่ติดที่ไหนเลยโอ้โหรอซิ่วปีหน้าครับอาจจะไม่มีนะขอให้ไม่มีแล้วกันนะครับ มันก็จะอื่นๆกันช่วงนี้แหละ ดังนั้นดูแลกันทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจกันไว้ให้ดีนะครับ จะได้มีแรงสู้กันในสงครามนี้อ่ะวนกลับมาที่รอบ port โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับตั้งแต่เราเริ่มเรียนมาหมายถึงเรียนที่ตึกนี่นะ พี่ๆเขาก็คงจะให้ทำงานเก็บไว้เป็น portfolio กันไว้แล้วก็เรียนไปด้วยงานไหนดีก็เก็บไว้เป็น portfolio ได้ งานไหนไม่ดีก็ฝึกฝีมือไป รูปแบบงานที่ควรใส่ไว้ใน portfolio เนี่ยครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่ติวเลย ว่ามันจะมีความเชี่ยวในการเก็งข้อสอบเนี่ยของแต่ละมอเนี่ยมากแค่ไหน อย่างของผมก็มีเหมือนกันนะแต่ผมไม่บอกหรอกอยากรู้ต้องมาเรียนเองนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นพวกออกแบบภายในออกแบบแฟชั่น ออกแบบนิเทศ ออกแบบ product มันก็จะจบงานด้วยการทำออกมาเป็นรูปแบบ sketch design เนาะหรือว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสายกราฟิกสาย 3D งานมันก็อาจจะต้องใช้พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Procreate อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยซะเยอะ หรืออย่างทางสายสถาปัตย์ก็อาจจะเป็นพวก
Okay.
sketch design เหมือนกัน หรืออาจจะใส่พวก drawing แทรกๆเข้าไปด้วยก็ได้ พวกนี้เนี่ยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยครับเขาไม่ได้จำกัดว่างานเราเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหน อาจจะไม่ได้กำหนดโจทย์ตายตัว อย่างพระนครเหนือมชมขโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้กำหนดประเภทงาน เราก็สามารถทำเก็บไว้ได้เรื่อยๆเลยตั้งแต่เรียนครั้งแรก
Okay.
ๆ เรียนไปทำไปเก็บไปทิ้งไป ดังนั้นตรงนี้เนี่ยใครเริ่มเรียนไวก็จะได้เปรียบ เพราะงานแรกๆเนี่ยครับมันเอาใส่ portfolio ไม่ได้ ถือว่าเป็นการฝึกมือไปนะครับฝึกไปสัก 2 งาน 3 งานรูปแบบเดียวกันเนี่ยมันถึงจะเริ่มเอามาใส่ port ได้แล้ว ดังนั้นคนที่เฮ้ยทำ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 อันไหนไม่ดีทิ้งไป
Okay.
เขาก็จะได้พัฒนาฝีมือมาเรื่ เรื่อยๆก็จะมีภาษีที่ดีกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนหรือว่าเริ่มเรียนช้านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเลยว่าเริ่มเรียนมานานแค่ไหนถ้าฝีมือดีแล้วก็เรียนมานานด้วยมีปริมาณงานดีๆใน portfolio เนี่ยโอ้โหเต็มเลยมันก็จะมีแนวโน้มว่าคุณภาพงานใน port เราเนี่ยก็จะดีกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเรียนถูกปะแต่ทีนี้ครับมันก็จะมีบางมหาลัยเหมือนกันที่มหาลัยนั้นๆเนี่ยตั้งโจทย์ขึ้นมาเองเลยแล้วเราก็จะรู้ตอนมันเพิ่งออกโจทย์ด้วยอันนี้ยากนะครับดังนั้นไม่ใช่ว่าจะใส่งานอะไรเข้าไปได้แล้วแต่เองจะต้องทำโจทย์นี้เท่านั้นนี่มหาลัยบังคับนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงกับความเชี่ยวในการเก็งข้อสอบของแต่ละที่ติวเลยว่าเชี่ยวชาญแค่ไหนอย่างถ้าเกิดเป็นของพวกคณะมัณฑนศิลป์นี่โอ้โหผมนี่พอโม้ได้เลยนะครับว่าก็มีรูปแบบการเก็งที่ ค่อนข้างชัวร์เหมือนกันอ่ะยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วโจทย์ของลาดกระบังนะครับสถาปัตย์หลักลาดกระบังก็คือขอดูหน่อยนะ ให้ผู้สมัครรับฟังเพลงบรรเลงที่ชื่อสนามหลวงของไหมไทยและดนูฮันตระกูลนะครับความยาวตืดๆรับฟังได้ทางตืดๆแล้ววิเคราะห์ความรู้สึกเพื่อเขียนเป็นข้อความอธิบายความรู้สึกที่ได้รับจากการรับฟังลงในพื้นที่ที่กำหนดจากนั้นสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเชิงนามธรรมหรือว่า abstract art เนี่ย โดยใช้เทคนิคการนำเสนอด้วยมือโอ้ ใครว่าวาดมือไม่สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้มหาลัยก็ยังรับโจทย์มืออยู่ดีไม่ใช่คิด thinking อย่างเดียวมันต้องพัฒนาไปควบคู่กันด้วยลงในกระดาษที่จัดพิมพ์แบบฟอร์มเอกสารแนบท้ายขนาด A4 ชนิดใดก็ได้ตืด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 อ่ะโอเคอันนี้ก็ ค่อนข้างแปลกเห็นไหมพอมันเป็นโจทย์ของลาดกระบังแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แบบ sketch design อย่างเดียวต้องทำ abstract art เป็นด้วยซึ่งมันก็จะมีโจทย์แนวๆนี้ออกมาทุกปีแหละใครอยากเข้าลาดกระบังก็เก่งๆรูปแบบ abstract art อย่างนี้ไว้ก็ดีกว่านะครับอ่ะหรือสมมุติว่าอีกโจทย์หนึ่งนะสมมุติว่าถ้าโลกหยุดอยู่กับที่และกลายเป็นศูนย์กลางจักรวาลโอ้โหไประดับ multiverse แล้วนะเนี่ยมีพระอาทิตย์พระจันทร์รวมถึงเทหวัตถุอื่นๆโคจรรอบโลกเอ้ามันจะเป็นไปได้ไงสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมจะมีรูปแบบเป็นอย่างไรโอ้เป็นอย่างไรล่ะเห็นไหมอันนี้มันก็ต้องใช้จินตนาการที่แบบเหนือความคาดหมายเยอะออกไปอีกมันไม่ใช่แค่ความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมแล้วแต่มันอาจจะรวมไปถึงว่าเฮ้ยเคยดูสารคดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อนไหมอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับความรู้รอบตัวนะครับให้ผู้สมัครแสดงกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลเป็นระบบสังเคราะห์เป็นผลงานออกแบบสร้างสรรค์ทางด้านสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมก็คือ sketch design นั่นแหละนะครับต้องแบ่งเป็น2แผ่นก็คือแผ่นที่1แสดงกระบวนการคิดวิเคราะห์สถานการณ์สมมุติหรือก็คือ graphic diagram ว่างานออกแบบของเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมีการวิเคราะห์ยังไงบ้างต่อมาแผ่นที่2สังเคราะห์ความคิดออกมาเป็นผลงานออกแบบให้ผู้สมัครออกแบบสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมอันนี้ก็ sketch design เหมือนกันแต่เหมือนกับโชว์ภาพ perspective อ่ะก็คืออะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็คือจะเป็นโจทย์แบบฉับพลันที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็ทำไว้ก่อนไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าเก็งไว้ก่อนได้ไหมก็ได้ผมว่าแต่ละมอเนี่ยมันจะมี pattern อยู่ในการออกข้อสอบมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันทุกปีแต่โจทย์อะมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่วิธีการทำอะมันเหมือนกันรูปแบบการทำดังนั้นมันก็ยังใช้แนวโน้มของข้อสอบชุดเก่าๆเนี่ยได้อยู่บอกได้เลยว่ามันจะมีอยู่แค่2มอเท่านั้นที่ชอบออกข้อสอบลักษณะอย่างนี้ก็คือศิลปากรกับลาดกระบังอ่ะหรือว่าอย่างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มันก็จะมีความแหวกแนวนิดๆมันก็จะต้องมีการผสมงานที่ใช้โปรแกรมเนี่ยแทรกเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ใครคาดหวังของธรรมศาสตร์ก็จะต้องรู้แล้วว่าอ๋อ ควรจะต้องไปเน้นตรงไหนถ้าเกิดจะส่งรอบ port เพียงแต่ว่ารอบ port ของธรรมศาสตร์เนี่ยปีที่แล้วมันจะรับน้อยกว่า 10 คนเองนะเราก็จะต้องไปชั่งใจเอาเองว่าเฮ้ยจาก 10 คนเนี้ยเราสู้คนอื่นเขาไหวปะวะรับแค่ 10 คนเองคือฝึกใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเอาเจ๋งจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาแล้วรับแค่ 10 คนเนี่ยเราสู้คนอื่นเขาได้ไหมหรือว่าจะไปฝึกมือดีกว่าเพราะที่อื่นเขารับงานมือกันเยอะอ่ะก็นั่นแหละถ้ามาเรียนเร็วจะเอาทั้งหมดก็ย่อมได้เพราะว่ามีเวลาเรียนเยอะนะครับทีนี้มาดูรูปแบบการสอบของรอบ TGAT TPAT กันสักหน่อยนะครับน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่าพวกนี้เนี่ยมันคือข้อสอบกลางมันก็จะสอบพร้อมกันทั่วประเทศเนาะ TGAT เนี่ยครับอาจพูดคร่าวๆเพราะว่ามันก็ต้องสอบกันทุกคนทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับวิชาเฉพาะด้วยเป็นแค่การสอบวัดความรู้ทั่วไปนะครับแต่ว่า TPAT ที่มันต้องใช้ควบคู่กับการส่งเข้าคณะสถาปัตย์ก็คือ TPAT 4 ความถนัดทางสถาปัตย์นะครับ TPAT 4 วัดความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมแล้วก็ความรู้ในเชิงศิลปะด้วยอ่ะเอาความรู้ในเชิงศิลปะก่อนเขาก็อาจจะออกโจทย์มาให้ว่า มีมนุษย์ต่างดาวบุกลงมากลางสวนลุมผู้คนวิ่งหนีแตกตื่น blah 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 ต้นไม้ล้มหักโค่น blah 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 ให้วาดภาพบรรยากาศที่บรรยายเนี่ยออกมาเป็นภาพ perspective อ่ะก็จะอะไรประมาณนี้หรือว่าให้คลี่คลายรูปทรงเขาก็ให้กล่อง isometric มาให้เอามาเขียนเป็น orthographic drawing เขียนภาพฉาย top front side หรือว่ากลับกันให้ orthographic มาให้เขียนเป็น isometric blah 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 นะครับหรือสมมติมีตารางกิจประหลาดๆออกมาอาจจะให้เราลองแรงเงาเป็นเรือดูเรือของเขากับเรือของฉันเหมือนกันไหมจะคิดออกมายังไงอ่ะอันนี้ก็คือรูปแบบโจทย์ TPAT 4 ที่วัดความรู้ในเชิงศิลปะนะครับดูว่าเฮ้ยเรามีความรู้ในเชิงมิติสัมพันธ์แค่ไหนเข้าใจภาพสามมิติไหมนะครับซึ่งน้องๆคนไหนที่เรียนสถาปัตย์อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเคยลองทำกันอยู่แล้วนะเพราะว่าอย่างโจทย์พวกนี้เนี่ยตึกผมจะสอนตั้งแต่ต้นๆเลยเพราะมันมีผลเวลาน้องเนี่ยจะเอาไปทำ sketch design อยู่ดีซึ่ง sketch design ก็เอาไว้ทำ portfolio ต่อมาเป็นโจทย์วัดความรู้ในเชิงสถาปัตย์แบบจริงจังเลยเป็นข้อสอบกขคงเขาเรียกอะไรนะปรนัยหรือเปล่าหรืออัตนัยสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นความรู้ลึกๆเกี่ยวกับสถาปัตย์ละยกตัวอย่างเช่นให้รูปแบบหลังคาไทยมาชี้ชี้ชี้องค์ประกอบตรงจะงอยที่ขึ้นไปเรียกว่าอะไรอ่ะกขคงให้ภาพมากับรั้วต้นไม้บ้านแบบไหนลมพัดเข้าได้ดีที่สุดกขคงมันก็คือจะเกี่ยวข้องกับความรู้พื้นฐานทางสถาปัตยกรรมทั้งหมดนั่นแหละนะครับเผื่อเอาไว้เข้าไปใช้ในตอนเรียนได้ไอ้ส่วนพวกนี้เนี่ยตึกผมจะสอนเป็นส่วนท้ายๆเลยก่อนจะไปสอบรอบ TGAT TPAT เพราะแบบกลัวลืมไงสอนปุ๊บก็ไปสอบปั๊บจะได้ไม่ลืมนะครับแต่จริงๆแล้วพวกนี้ตอนฝึกทำ sketch design พวกผมก็จะมีการสอดแทรกความรู้พวกนี้ให้เข้าไปแล้วนะแล้วก็ค่อยมาตบกันอีกทีก่อนสอบพวกนี้ก็จะเป็น part หลักๆนะครับของ TGAT TPAT ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่นี้ทีนี้มาเจาะกันว่าเราควรจะต้องเน้นไปที่รอบ TGAT TPAT หรือว่ารอบ portfolio ดีนะครับอย่างที่บอกครับอันนี้แล้วแต่ละมหาวิทยาลัยเลยว่ามอนั้นๆเนี่ยเขาเปิดรอบอะไรบ้างอย่างของลาดกระบังศิลปากรเขาก็จะเปิดรับรอบ portfolio มากกว่าสมมุติ2มอนี้เขารับรอบ portfolio อ่ะสมมุติ100คนแล้วกันแต่ว่ารับรอบ TGAT TPAT เนี่ย 15-20 คน อย่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะเอาเวลาเนี่ยไปลงกับรอบ portfolio มากกว่านะครับ หรืออย่างของสถาปัตย์ธรรมศาสตร์เขาอาจจะเน้นรอบ TGAT TPAT เนี่ยมากกว่า รับรอบ port น้อย อย่างนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเอาเวลาเนี่ยไปลงกับรอบ TGAT TPAT มากกว่า ก็คือเพิ่มโอกาสเข้าไปนั่นแหละ รับเยอะแล้วก็มีโอกาสเยอะ แต่สรุปสุดท้ายนะครับ ใครเทียบก็ลงแม่งทุกอย่างเลยก็ได้ สมมุติว่าเราติว TGAT TPAT เผื่อไว้แล้ว ยังไงมันก็ใช้เวลาสอบแค่อ่ะ2-3 วันเผื่อไว้อ่ะสมมติส่งรอบ portfolio ของลาดกระบังไปแล้วไม่ติดขึ้นมาโอเค มันก็ยังมีรอบ TGAT TPAT อยู่ จะไปสอบไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ยังโอ้โหหนูติวมานานแล้ว ผมติวมานานแล้ว ตั้งแต่ม.4 เนี่ยมีทำ portfolio เก็บไว้เยอะเลย ทั้งงานมืองานคอมเพียบเลยครับพี่ แล้วมธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเปิดรับรอบ portfolio โดยที่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นงานรูปแบบไหน อย่างนี้หนูลองส่งได้ไหมคะอ่ะมันก็ต้องส่งได้อยู่แล้วปะก็ทำเก็บไว้แล้วนี่ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เสียเวลาเพิ่มไงนอกจากว่าคนมันจะมาเรียนแบบ late ละม.6 แล้ว สรุปก็คือมันก็ได้หมดแล้วครับ ถึงได้บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผน แล้วก็รูปแบบการสอบของปีนั้นๆด้วย บางทีอ่ะปีที่แล้วกับปีนี้รูปแบบการสอบเปลี่ยนใหม่หมดไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าคาดการณ์อะไรไม่ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแบบพึบพับพึบพับขนาดนั้นหรอก คิดว่ามันน่าจะอยู่ในรูปแบบที่มันยังสามารถคาดการณ์ได้อยู่นะ สุดท้ายแล้วครับ อันนี้เนี่ยจะหลุดๆเลยนะครับ คือเหมือนใช้วิชาการเนี่ยควบคู่กับ portfolio แต่วิชาการเนี่ยครับจะเป็นชุดข้อสอบของมหาลัยนั้นๆเอง อาจจะมีการรวมใช้ข้อสอบส่วนกลางหรือว่าไม่ใช้เลยก็ได้ พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกหลักสูตรอินเตอร์นะครับที่ดังๆก็จะมีของคณะสถาปัตย์บางมดภาคอินเตอร์หรือว่าอินด้าของจุฬาอ่ะเอาที่เรื่อง port กันก่อน จริง ๆ รูปแบบงาน portfolio เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับหลักสูตรไทยนั่นแหละ แต่เราอาจจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นน้องๆคนไหนเนี่ยครับถ้าเกิดได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วโอ้โหก็ค่อนข้างสบายเลย รวมถึงพี่ติวที่ได้ภาษาอังกฤษก็จะช่วยน้องๆได้มาก แต่ว่าพวกผมถามว่าช่วยได้ไหมก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีพี่ติวที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับแต่แน่นอนว่ามันจะต้องมีกิมมิคบางอย่างใน sketch design เนี่ยที่เอาไปใช้สอบเข้าหลักสูตรธรรมดากับอินเตอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ เพราะอย่างถ้าเกิดทำงานบริษัทในไทยกับบริษัทอินเตอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างต่างกันนะมันจะมี detail อะไรบางอย่างนี่แหละที่ทำให้เขารู้ว่าเออนี่มันเป็นงานออกแบบของบริษัทไทยแท้ๆเลยนะเนี่ยหรือว่ามันเป็นงานบริษัทที่มันติดความอินเตอร์นิดๆซึ่งเราไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไร อยากรู้ก็ต้องเข้ามาเรียนสิครับผมนี่ขายคอร์สกันซะหน่อย แล้วข้อสอบชุดวิชาการเนี่ยอะยกตัวอย่างเช่นอินด้าแล้วกัน เขาก็จะใช้ชุดข้อสอบของมหาลัยเอง ซึ่งก็จะเน้นเป็นภาษาอังกฤษไปเลย ที่รู้ๆก็จะมี CU TED TED นะครับ อันนี้ก็คือสอบวิชาเฉพาะของสถาปัตย์นั่นแหละ แล้วก็ใช้คะแนน IELTS รวมถึง SAT Math ไม่รู้อ่านถูกปะนะ ซึ่งน้องๆคนไหนนะครับถ้าเกิดคาดหวังจะลงภาควิชาอินเตอร์ยังไงก็ควรต้องไปติวพวกวิชาการไว้ด้วย รวมถึงภาษาอังกฤษเนี่ยมาติวกับพวกผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกผมโง่มากนะครับพอหมดจากช่วงหนักๆตรงนี้ไปครับ มันน่าจะไปจบปลายๆเดือนกุมภาพันธ์ละมั้งน้องๆคนไหนที่มีที่เรียนแล้วก็เอ้า จะไปเที่ยวจะไปติวเพิ่ม เพื่อเอาไปใช้ต่อในมหาลัยอันนี้ก็โอ้โหแล้วแต่เลยสบายตัวแล้ว แต่ถ้าเกิดอ่ะน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีที่เรียนนะ จริงๆเนี่ยช่วงนี้มันก็จะยังมีอีกหลาย ๆ มหาลัยนะครับที่ยังเปิดรับรอบ portfolio อยู่ เราก็สามารถใช้ผลงานที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยยื่นไปได้เลย อันนี้ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยไล่ไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับโอ้โหการเตรียมตัวทำ portfolio เนื้อหายืดยาวมากๆนะครับแต่ว่าก็พยายามทำให้มันรวบรัดที่สุดแล้วแต่เนื้อหามันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับพอคิดว่ายังไงมันก็คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ต้องการจะเข้าพวกคณะสถาปัตย์หรือคณะออกแบบนะครับมาดูคลิปนี้เนี่ยถ้าโจทย์ปีหน้าหรือว่าโจทย์ปีนี้มันไม่ได้เปลี่ยนยังไงก็ไปใช้กันได้นะครับรวมถึงน้องๆที่คิดอยากจะเข้าตั้งแต่ม.2 ม.3 ม.4 เนี่ยไล่มาเลยจะได้วางแผนถูกว่าเราควรจะต้องมีการวางแผนนะครับในการสอบยังไงคิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถึงแม้จะมีประโยชน์นิดเดียวก็คือประโยชน์นะครับอยากให้รู้บุญคุณของ channel เราด้วยอยากตอบแทนบุญคุณเหรอครับโอ้โหง่ายนิดเดียวเองก็ช่วยกันกด Subscribe ให้กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับจะได้มีแรงผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาแนะนำน้องๆกันต่อไปนะครับโอ้โหเนี่ยรวบรวมข้อมูลมากว่าจะได้เยอะขนาดนี้เสียเวลานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานิดหนึ่งนะครับคลิปนี้จบแล้วครับแต่ว่าเส้นทางของน้องๆที่กำลังจะสอบเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นนะดังนั้นก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่จะสอบเข้าปีนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเรียนตึกผมหรือว่าตึกอื่นก็แล้วแต่น้องๆคนไหนที่ตั้งใจเนี่ยก็ขอให้ติดมหาวิทยาลัยในดวงใจของน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Le Art Studio ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับมาดูกันต่อว่า EP หน้าเนี่ยจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย